สวัสดีครับ โอ้มีของฝากจาก เอฟ ซี มาเยี่ยมมายามครับ ขอบคุณเพิ่นหลายๆเลยครับซื้อตำบักหุ่งมาฝากเงินครับ <laughs> ส้มปลา ส้มปลา ปิ้งส้มปลามั้ง ปิ้งเอ้ยปิ้งเออสิแม่นปิ้งส้มปลาครับนี่ ครับตำบักหุ่ง อ๋อ ครับคุณซื้อข้าวเหนียวมาให้นำขอบคุณเพิ่นหลายๆครับ ส้มตำส้มตำด้วยกันนะผักบุ้ง กินนำกันเด้อพ่อแม่พี่น้องครับ นี่ กินข้าวแล้วก่อนเที่ยงว่าจะไปข้างนอกพอดีมันขี่รถมาพอดีเหมือนกันเนี่ย อืม ตำบักหุ่งร้านเดียวก็แซ่บว่ะ บ่เปรี้ยวบ่หวานเลยไป ส้มปลา ส้มปลาก่อน ปิ้งส้มปลา มันยังบ่ทันกินข้าวจนมือสั่นเนาะ อืม ส้มปลาเพิ่นซื้อมา ปิ้งส้มปลาครับซื้อมาสองอัน เอฟซีร้าน สิริชัยวะสิริชัยอย่างว่าอ่า ร้านสิริชัยพระเครื่องวะ เพิ่นขี่รถเก๋งมาเยี่ยมมายามมันได้เลยเนี่ย พอดีกำลังไปข้างนอกพอดีเพิ่นขี่รถสวนผมพอดี ว่าจะไปกินข้าวข้างนอกอะ <laughs> ก็เลยได้กินนะ กินข้าวกับอันตำบักหุ่งนี่แหละที่เพิ่นซื้อมาฝากพอดีว่าจะเอาไปกิน ข้าวราดแกงเมื่อกี้ ซื้อตำบักหุ่งมาฝาก ก็เลยว่ามันเที่ยงแล้วก็เลย นั่น ก็เลยได้ปอกกินกับตำบักหุ่งกับ ปิ้งส้มปลานี่แหละ ที่เพิ่นเอามาฝากนี่ กันเอาไว้เฮียนกับ นั่นครับ เอาไว้ซื่อๆกับย่านมันบูดทิ่มครับเอาไว้